สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอตตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด แอดมินให้อยู่ที่ สาม กับ สี่ สำหรับแนวทางนะครับผมมา เจ็ดสี่ แล้วก็ สามห้า ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา สองสี่ สายวิ่งสายรูด สามเก้า นะครับผม สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สายวิ่งสายรูดมา เก้าสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สามเก้าเก้าห้า นะครับผม แอดมินจะเจาะให้ทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบแปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับหนึ่งนะครับผมมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด สำหรับตัวกันนะครับผม สามสอง สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ แล้วก็ห้าห้า สำหรับสามตัว มีห้าศูนย์สอง สามศูนย์สี่ หกหนึ่งสอง แล้วก็สามหนึ่งสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ